กินเยอะๆนี่คือสิเป็นหยัง
อืม ครับก็มันนี่คือฟาร์มหนูพุกครับ เลี้ยงแบบเป็นอาชีพเลยนี่
นี่หมู่นี่กำลัง
นี่ครับ
สองเดือน
อืออันนี้เพิ่งได้สองเดือนนะครับเนี่ย โอ้โห
นี่คือพอพันไม่พัน
ครับ ก็ประมาณแปดสิบบ่อครับ
เจ็ดสิบตัวคุณขั้นก็มี
แปดสิบบ่อ
คุณ
ทั้งหมด แล้วก็มีฝั่งโน้นอีกครับ แต่ละบ่อก็จะแยกเป็นรุ่นเป็นไซส์ว่าเออ บ่อนี้กี่เดือนกี่เดือนครับผม อืม บ่อนี้กี่เดือนครับนี่
บ่พันไม่พัน้
โอ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับนี่ คุณผู้ชม อือหือสุดยอดอ่ะ อันนี้คือบ่อพ่อพันธุ์ครับ
พันไม่พัน
อันนี้ก็คือพ่อพันธุ์เหมือนกัน โอ้โห
หนักโลครึ่ง
อืม พ่อพันธุ์แต่ละตัวนี่หนักประมาณกิโลครึ่งครับเนี่ย ครับ โอ้โห สุดยอด
มีฟอร์มขายด้วย
อันนี้ อันนี้คืออะไรนะ
ฟอร์มขายเลยนู้นเนื้อ เขาเป็นนู้นเนื้อ
อืม ถ้าตัวที่พร้อมขายจะมาอยู่ตรงนี้ ครับ นี่คือตัวที่พร้อมขายนะครับเนี่ย
เป็นนู้นเนื้อ
ใช่ เป็น เป็นหนูเนื้อนะครับเนี่ย หนูพุก หนูพุก หนูเนื้อที่เขากำลังฮิตกันนะครับ
โอ้ยมันขนาดนั้น
อันนี้คือ อะไรครับนะ อันนี้ก็พร้อมขายใช่ไหม
อ่า
ครับผม ตรงนี้ก็คือบ่อที่พร้อมขาย โอ้โห อืม สุดยอดนะครับ ตรงนี้สั่งได้นะครับ โลนึงก็ประมาณเท่าไหร่นะ
ถ้าทำให้สองร้อยห้าสิบ
ทำพร้อมขายก็สองร้อยห้าสิบบาท
ถ้า
ครับผม
ถ้าเอาไปทำเองสองร้อย
ถ้าเอาไปทำเองก็สองร้อยครับผม อันนี้ที่บ้านสำโรงครับ อำเภอชุมพลบุรี ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อืม ต้องล็อกอย่างดีได้ป่ะ
เมื่อเราก็ได้มันออก
อืม แล้วถังพวกนี้
ทั้งแปดสิบ
อ
อันนี้พวกลูกืน้อย
ม อันนี้ก็
ลูกลูกแม่ลูกอ่อน
พวกแม่ลูกอ่อนครับนี่เพิ่งเพิ่งจะนั่นมา ครับ
ยังไม่ถึงเดือนเลย
อันนี้ยังไม่ถึงเดือนนะครับบ่อนี้
ยังไม่ได้แยกออกจากแม่เลย
ครับ ถ้าเกินหนึ่งเดือนปุ๊บเขาก็จะแยกไปอีกบ่อหนึ่งครับ ก็จะไม่จัดเป็นบ่อเป็นบ่อ ครับผม นี่ครับของคุณลุงสมศักดิ์ครับ นี่ครับเจ้าของบ่อ
อันนี้ อันนี้อันนี้เดือนครึ่งนั่น
บ่อหนู ครับ อันนี้เดือนครึ่งครับนี่
แยก เพิ่งแยกออกมา
ครับ อันนี้เดือนครึ่ง นี่ครับ
ลูกลูกแม่หนึ่งหนึ่ง
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือ หนูตัวหนึ่งแม่หนึ่งครับ ก็จะออกลูกประมาณเกือบสิบตัวนะครับเนี่ย
เก้าตัว
ครับ อันนี้คือเดือนครึ่ง แล้วกี่เดือนพร้อมขายครับเนี่ย
สี่เดือน
สี่เดือน ครับ สี่เดือนพร้อมขาย
<laughs> บ่
ครับผม นี่นะครับ
มีทุกบ่อลูกมัน
ครับผม โอเค มีทั้งหมดแปดสิบบ่อครับเนี่ย ของคุณลุงสมศักดิ์อันธมโนบ้านสำโรงชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ สนใจก็สั่งได้ครับ
หมายโทรศัพท์ บอกกัน อันนี้เดือนครึ่ง
เนี่ยครับ อันนี้ก็เดือนครึ่งเหมือนกันครับนี่
แยกมาในเดือนครึ่ง
ครับผม อันนี้คือก็ทำเป็นอาชีพเลยนะครับเนี่ย
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
ครับ ใครต้องการพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สามารถสั่งได้ครับ
บอกเบอร์โทรศัพท์เขาต้องนี่นะ
ครับ แล้ว
นี่นี่พ่อพันธุ์หนูปลาอยู่นี่ จับขึ้นมาเบิ่งบ่
นี่ครับ อันนี้พ่อพันธุ์ใช่ไหมนี่
พ่อพันธุ์หนูปลา
ผมจับได้ไหมนี่
ได้ เดี๋ยวเรื่องกันนะ
โอ้กัดเหรอ
ต้องใส่ถุงมือก่อน
ครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับนี่ แต่ว่ามันกัดมือนะ ต้องใส่ถุงมือใส่อะไรครับ ก็เดี๋ยวหมายเลขเบอร์โทรแล้วผมจะแจ้งไปอีกทีครับผม คือนี่เขา เพาะขายเป็นอาชีพเลยครับ เป็นหนูพุกครับผม ของบ่อคุณลุงสมศักดิ์อันธมโน ครับผม นี่ครับ ดูดูดูวิธีจับครับ
เดี๋ยวต้องใส่ถุง
นะครับต้อง ต้องมีไฟฉายส่องไม่งั้นมัน
บ่เห็นหุ่งดอก
มันอันตรายครับพวกนี้ฟันมันคมครับเนี่ย
พ่อพันธุ์หนูป่า
นี่ครับ นี่ครับอันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับนี่ โอ้โหพ่อพันธุ์หนูพันธุ์หนูพุกนะครับ อือหือ
นี่ให้มันสอนไป วนไรมัน กัดลูกมัน เพราะมันกัด มันมาซับ
ครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมแจ้งเบอร์โทรไปทาง เพจตรงนี้นะครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์ครับผม ครับผมโอเคครับวันนี้อยู่อย่างทองก็ พามาชม หนูพุกครับการเลี้ยงหนูพุกครับผม อย่าลืมติดตามด้วยนะครับอยู่อย่างทองครับผม ของบ่อหนูลุงสมศักดิ์อันธมโนครับที่ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็อย่าลืมติดตามนะครับ